ในความมืดยังมีเรื่องลี้ลับเหนือจินตนาการที่ยังไม่สามารถหาข้อสรุปได้มากมาย และวันนี้เราจะมาฟังเรื่องเล่าจากความมืดเรื่องนี้กันค่ะ ในช่วงปลายของยุค แปดสิบ มีหนังสยองขวัญทุนต่ำเรื่องหนึ่ง ได้รวบรวมสุดยอดปีศาจในตำนานเอาไว้ด้วยกัน ดรีมทีมของเหล่าปีศาจมีหัวหน้ากลุ่มคือ เคานต์แดร็กคูล่า พร้อมสมุนอีกสี่ตน แฟรงเกนสไตน์ มนุษย์หมาป่า มัมมี่ และอสูรบาดาลกิลแมน วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับปีศาจตัวแรกในเรื่องเล่าจากความมืด ตำนานมนุษย์หมาป่ากันค่ะ มนุษย์หมาป่าเป็นปีศาจประเภทเดียวกับพวกแวมไพร์ มีนิสัยชอบดื่มกินเลือดและเนื้อของสิ่งมีชีวิตทุกประเภท ชาวยุโรปในยุคกลางเชื่อกันว่าบุคคลที่เป็นมนุษย์หมาป่าจะกลายร่างจากมนุษย์ธรรมดาเป็นหมาป่าในคืนวันที่พระจันทร์เต็มดวง ซึ่งมนุษย์หมาป่าอาจจะแปลงร่างเป็นหมาป่าทั้งตัว หรือเป็นเพียงครึ่งตัวก็ได้ บางครั้งอาจจะแปลงร่างเป็นสัตว์ป่าชนิดอื่น การสังหารมนุษย์หมาป่าจะมีวิธีที่ไม่แตกต่างจากแวมไพร์ โดยจะอาศัยการตอกลิ่ม เผาไฟ หรือยิงด้วยกระสุนที่ทำจากเงิน หรือกระสุนที่ผ่านการปลุกเสก ดังที่คุณอาจเห็นได้บ่อยในภาพยนตร์ อีกหนึ่งสิ่งที่มนุษย์หมาป่าไม่ชอบ ก็คือแสงแดดและการถูกตามล่า ความเชื่อเรื่องมนุษย์หมาป่าอาจเป็นไปได้ว่ามีที่มาจากความน่ากลัวของหมาป่า โดยเฉพาะหากเป็นหมาป่าในแถบยุโรปด้วยแล้ว จะยิ่งมีความน่ากลัวมากกว่า เนื่องจากหมาป่าเหล่านี้จะมีลำตัวขนาดใหญ่ และออกล่าเหยื่อเป็นฝูง โดยพวกมันอาจจะดักซุ่มโจมตีเหยื่อในเวลากลางคืน นอกจากนี้ ความเชื่อและความหวาดกลัวว่ามนุษย์หมาป่าดุร้ายเหมือนอย่างปีศาจ แม่มด หรือแวมไพร์ ยิ่งทำให้มนุษย์หมาป่าน่ากลัวมากขึ้นไปอีก ซึ่งเรื่องราวของมนุษย์หมาป่าถูกเล่าขานมาตั้งแต่ในอดีต จวบจนถึงปัจจุบัน และถูกถ่ายทอดออกมาในรูปแบบผลงานทางวรรณกรรม เช่น ภาพยนตร์ ละคร หรือการ์ตูน ส่วนความเชื่อเรื่องที่มนุษย์สามารถกลายร่างเป็นสัตว์ได้นั้น ก็มีอยู่ทั่วทุกมุมโลก ในทุกชาติทุกภาษา อย่างเช่นในอเมริกาใต้ ที่มีการกล่าวถึงมนุษย์งูเหลือม หรือมนุษย์จระเข้ ในแอฟริกา ก็มีมนุษย์เสือดาว เสือดำ หรือปีศาจช้าง ในอินเดียก็มีมนุษย์สิงโต หรือนรสิงห์ ในรัสเซียกับสแกนดิเนเวียก็มีมนุษย์หมี หรือในเทพกรีกก็ยังมีเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ถูกเทพซุสสาปให้กลายเป็นหมาป่าที่มีนามว่าไลเคน ส่วนมนุษย์บางเผ่าพันธุ์อย่างเผ่าพันธุ์ไวกิ้งก็ถูกเชื่อว่าสามารถแปลงกายเป็นสัตว์ป่าแสนร้ายกาจบางชนิดได้เมื่อถึงเวลาที่ต้องการออกรบ หรือชาวแอฟริกาบางคนก็สามารถแปลงกายเป็นสุนัขจิ้งจอกในขณะที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาได้ด้วย ส่วนทวีปเอเชียของเราก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับคนแปลงเป็นสัตว์เช่นกัน เช่นในประเทศอินเดียก็จะมีมนุษย์เสือก็เป็นประเภทเดียวกันกับเสือสมิงของประเทศไทยเรานั่นเอง และจากสถิติที่เคยบันทึกไว้บ่งชี้ว่าในกลางคืนที่มีพระจันทร์เต็มดวง ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่มีแนวโน้มของการเกิดอาชญากรรมมากกว่าเวลากลางคืนทั่วไป ทั้งนี้ก็น่าจะเป็นเหตุผลของอิทธิพลจากดวงจันทร์นั่นเอง ส่วนเหตุผลที่ทำไมคนปกติจึงแปลงร่างเป็นหมาป่าไปได้นั้น ก็มีการสืบค้นหาข้อเท็จจริงมากมาย ตำนานเล่าว่าการแปลงกายเป็นมนุษย์หมาป่าเกิดขึ้นได้จากการใช้คาถาปลอมตัว หรือในบางรายก็มีการใช้น้ำมันศักดิ์สิทธิ์มาอาบกาย ประกอบกับการสวมเสื้อคลุมที่ทำมาจากหนังหมาป่า หรือการคาดเอวด้วยเข็มขัดหนังหมาป่า และหากมีกลิ่นอายของดอกไม้พิเศษบางชนิดคละคลุ้งด้วยแล้วแล้วก็ ร่างกายของเขาผู้นั้นก็จะเปลี่ยนแปลงเป็นขนสีน้ำตาลที่ขึ้นยาวปกคลุมทั่วร่างกาย มีหูตั้งตรง ชี้ฟ้า ยาวออกมาคล้ายหมาป่า มีเขี้ยวแหลมคม งอกยาวออกมาจากปากด้วย พร้อมดวงตาที่แดงฉาน เหมือนเลือดเมื่อต้องกับแสงไฟ อย่างไรก็ตาม พิธีการทั้งหมดนี้มักจะต้องกระทำในคืนวันเพ็ญ ซึ่งมีความเชื่อว่าจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมต่อการกลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่ามากที่สุด ซึ่งเมื่อสามารถแปลงกายได้ครบถ้วนแล้ว มนุษย์หมาป่าตัวนี้ก็พร้อมจะออกล่าเหยื่อ หาเนื้อสดๆกิน หรือดื่มเลือดทั้งเป็นได้แล้ว ประวัติศาสตร์ของฝรั่งเศสได้มีการบันทึกย้อนหลังไปถึงปี หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ไว้ว่าที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง เกิดมีเรื่องสยองขวัญขึ้น เมื่อเกิดมีเด็กหลายคนถูกสังหารไปในเวลาใกล้กัน และฆาตกรยังได้ฉีกเนื้อหนังศพกินเล่นอย่างน่าสยดสยอง ฆาตกรรมครั้งนี้มีผู้ต้องสงสัยชื่อว่ากิลกานิเย่ ซึ่งหลังจากที่เขาโดนทรมานอย่างแสนสาหัส ในที่สุดก็ยอมรับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุจริงๆ นายผู้นี้จึงถูกลงโทษอย่างร้ายแรงที่สุด โดยการเผาทั้งเป็น ต่อมาในปี หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้า ซึ่งห่างจากเหตุการณ์แรกเพียงไม่กี่ปี ก็เกิดเหตุที่น่าสยดสยองขึ้นอีก แต่เกิดที่ประเทศเยอรมันแทน โดยชายต้องสงสัยมีนามว่าปีเตอร์ สตัฟ เขาถูกตั้งข้อหาว่าทำพิธีเป็นมนุษย์หมาป่า โดยพบหลักฐานเป็นเข็มขัดหนังหมาป่า อีกทั้งยังได้ฆาตกรรมคนจำนวนมาก ทั้งผู้ชาย ผู้หญิง และเด็ก ซึ่งเขาสังหารคนเหล่านี้อย่างเลือดเย็น ติดต่อกันนานถึง ยี่สิบห้า ปี ในที่สุด สตัฟก็ยอมรับว่าเขาเป็นผู้ทำร้ายคนเหล่านี้จริง หากเหยื่อเป็นหญิงจะลงมือข่มขืนก่อนฆ่า จากนั้นจึงลงมือกินซากศพของเธอ ด้วยความผิดร้ายแรงเช่นนี้ ทำให้สตัฟถูกตัดสินให้ประหารชีวิต และถูกทรมานอย่างแสนสาหัส ก่อนที่จะสิ้นใจตาย อีกหนึ่งคดีฆาตกรรมที่ขึ้นชื่อและโด่งดังมากที่สุด ก็คือคดีฆาตกรรมของเด็กหนุ่มวัยเพียง สิบสี่ ปี ที่มีชื่อว่าชอง เกรนิเย่ เด็กน้อยผู้นี้ก่อเหตุอาชญากรรมในแถบมณฑลบอร์โด ประเทศฝรั่งเศส โดยเขาได้ยอมรับสารภาพภายหลังว่า เขาได้ฆ่าและกินเนื้อเด็กมากกว่า ห้าสิบ คน ซึ่งเขาได้บรรยายถึงการกินเนื้อมนุษย์ให้ฟังอย่างสนุกสนานว่า ตัวเขานั้นได้เคยไล่ล่าหญิงชราผู้หนึ่ง แต่หลังจากที่ฆ่าแล้วก็พบว่าเนื้อของนางเหี่ยวย่นและเหนียวเหมือนหนังควาย แต่สำหรับเด็กเล็กๆที่เขาจัดการสังหารนั้น เมื่อเขากัดเข้าไปคำแรก เด็กๆก็จะร้องโวยวาย โหยหวน เสียงดังจนแสบแก้วหูเลยทีเดียว ซึ่งหลังจากที่ศาลพิจารณาความผิดแล้ว ศาลขั้นต้นได้พิพากษาให้เกรนิเย่ถูกเผาทั้งเป็น แต่พอเรื่องสูงขึ้นถึงศาลชั้นสูง ผู้พิพากษากลับสั่งให้เกรนิเย่ถูกส่งตัวไปอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งตลอดชีวิตเพียงเท่านั้น เพราะเกรนิเย่ได้ให้คำให้การว่าเมื่อตอนที่เกรนิเย่อายุสิบขวบ เพื่อนบ้านได้พาเขาไปพบกับเจ้าป่าผู้หนึ่ง ซึ่งเจ้าป่าได้มอบหนังสุนัขป่าให้แก่เขา ซึ่งทำให้ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เกรนิเย่ก็ออกล่าเหยื่อไปทั่ว ซึ่งหลังจากที่ผู้พิพากษาได้หารือกับจิตแพทย์แล้ว ก็สรุปได้ว่าสิ่งที่เกรนิเย่ทำลงไป เป็นเหตุผลมาจากอาการป่วยที่เกี่ยวข้องกับอาการประสาทหลอนเท่านั้นเอง ที่ประเทศฝรั่งเศสยังมีชนเผ่ามนุษย์หมาป่าที่อยู่รวมกันเป็นฝูงอีกด้วย ชนเผ่ามนุษย์หมาป่านี้ถูกเรียกกันว่าพวกลูแปง ซึ่งพูดกันมาอย่างหนาหูว่าถิ่นฐานบ้านเดิมของคนพวกนี้อยู่ที่นอร์มังดี เมื่อตกกลางคืน พวกเขาจะจับกลุ่มพูดคุยด้วยภาษาแปลกๆ อีกทั้งยังชอบยืนพิงกำแพงสุสานของเมืองด้วย เมื่อใดที่มนุษย์หมาป่าลูแปงได้ยินเสียงฝีเท้าของใครสักคนที่เดินผ่านมา หมาป่าลูแปงจะกลัวและรีบหนีไปให้พ้นทาง นอกจากนี้ยังมีเรื่องเล่าอีกว่าพวกลูแปงนิยมใช้มือเปล่าๆในการขุดคุ้ยหลุมศพเพื่อขโมยกระดูกศพขึ้นมาแทะเล่น เมื่อถึงคืนเพ็ญมนุษย์หมาป่าจะแปลงร่างจากมนุษย์กลายเป็นหมาป่าเพื่อออกอาละวาดล่าเหยื่อ จากนั้นมนุษย์หมาป่าก็จะกลับคืนร่างเดิมอีกครั้งโดยอัตโนมัติ เมื่อพระอาทิตย์โผล่พ้นขึ้นจากขอบฟ้าในยามรุ่งสาง และในทุกๆตำนานยังกล่าวด้วยเนื้อหาที่ตรงกันอีกว่า ร่างของมนุษย์หมาป่าที่กลับกลายเป็นคนธรรมดาแบบทันทีทันใด เมื่อมนุษย์หมาป่าได้รับบาดเจ็บหรือสูญสิ้นชีวิตลง แม้ว่ามนุษย์หมาป่าที่ถูกเล่าขานตามตำนานต่างๆ จะดูน่ากลัวและดุร้ายน่าเกรงขาม แต่โดยส่วนใหญ่ก็เชื่อกันว่าการตามล่าหรือสังหารมนุษย์หมาป่าสามารถทำได้ไม่ยาก เพราะมนุษย์หมาป่าไม่ต่างอะไรกับการไล่ล่าหมาป่าธรรมดาตัวหนึ่ง ซึ่งมีหลักฐานหลายเรื่องของยุโรปที่บ่งบอกถึงวิธีการสังหารมนุษย์หมาป่าไว้มากมาย เช่นการยิง การทุบตี การแทงด้วยมีด แต่ก็ยังมีบางตำนานที่กล่าวในทางตรงข้าม มนุษย์หมาป่าจะมีจิตวิญญาณปีศาจสิงสถิตอยู่ ทำให้ไม่สามารถฆ่ามนุษย์หมาป่าด้วยวิธีธรรมดาทั่วไปได้ อย่างไรก็ตามในประเทศอังกฤษ สกอตแลนด์ และฝรั่งเศส ยังมีความเชื่อว่ามนุษย์หมาป่าจะไม่เสียชีวิตลงด้วยกระสุนปืนธรรมดา แต่จะเสียชีวิตจากกระสุนปืนที่ทำจากโลหะเงินเท่านั้น โดยเฉพาะหากกระสุนเงินลูกนั้นผ่านการลงคาถาอาคมมาแล้ว จะยิ่งทำให้มีอำนาจในการสังหารมนุษย์หมาป่ามากขึ้นไปอีก วิธีป้องกันตัวเมื่อยามต้องเผชิญหน้ากับมนุษย์หมาป่า ให้รีบตะโกนร้องเรียกชื่อของเขาผู้นั้นสามครั้ง ในกรณีที่คุณรู้ว่าเขาเป็นใคร ซึ่งจะทำให้เขารู้สึกตัวและกลับคืนสู่ร่างเดิมทันที หรือหากสามารถทำให้มนุษย์หมาป่าเลือดออกถึงสามหยด ก็จะสามารถป้องกันตัวได้เช่นกัน ส่วนมนุษย์หมาป่าที่อยากกลับคืนสู่การเป็นมนุษย์ธรรมดาอย่างถาวร ก็จำเป็นต้องละเว้นการบริโภคเนื้อมนุษย์ เป็นระยะเวลาอย่างน้อย เก้า ปีเต็ม ซึ่งจะมีผลให้อำนาจปีศาจที่เคยสิงอยู่ในร่างกายมลายหายไปได้ อย่าลืมกด subscribe เพื่อรับชมเรื่องเล่าจากความมืดในตอนต่อไปกันนะคะ